สวัสดีค่ะ Suni optical ตัดแว่นพิษณุโลกนะคะ วันนี้แปมเอารีวิวการวัดสายตาของลูกค้ามาให้ดูนะคะ แต่ว่าจะไม่เห็นหน้าลูกค้านะคะ ปกติเนี่ยแปมจะไม่รีวิวให้เห็นหน้าลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ สายตาสองข้างไม่เท่ากันนะคะ ข้างขวาลบสี่ร้อยเอียงลบห้าสิบ ยี่สิบ องศานะคะ ข้างซ้ายนะคะลบห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเอียงลบหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะมี พี ดี ตาอยู่ที่ หกสิบสาม นะคะ ทุกคนค่ะ ลูกค้าสั่งเป็นเลนส์ตัดประกอบแล้วก็ย่อบางนะคะ หนึ่งจุดหกเจ็ด เลนส์ปรับแสงกันแสงกันแสง ยู วี กันแสงคลื่นแม่เหล็กแล้วก็กันแสงสีน้ำเงินนะคะ ออกแดดเป็นสีดำนะคะ ทุกคนค่ะ ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นกรอบตัวนี้ค่ะ เป็นเนื้อวัสดุ พี พี เอส ยู ค่ะ แว่นเป็นเนื้อไทเทเนียมนะคะ เบามากๆค่ะ ทุกคนเห็นที่แปมจุดไว้นะคะ นี่สีแดงๆนะคะ ลูกค้าท่านนี้เป็น พี ดี ตาอยู่ที่ หกสิบสาม นะคะ แต่ว่าทุกคนเห็นไหม พี ดี ตาสองข้างเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างที่เคยพูดไว้ค่ะ พี ดี ตานั้นสำคัญเพราะว่าเราจะต้องตัดให้ตั้งฉากกับจุด Optical Center ของเลนส์นะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตาของเราจะไม่ไปเจอปริซึมที่มีค่ากำลังเกินค่าสายตาของเรานะคะ อยากให้มาที่ร้านนะคะ มาวัดสายตาเพราะว่าแปมเป็นคนวัดสายตาให้ทุกคนเองนะคะ แนะนำเลนส์เองนะคะ เลือกกรอบให้ทุกคนแล้วก็ตัดประกอบแว่นนะคะ ในนี้นะคะ ถ้ามีสต็อกเลนนะคะ สามารถตัดประกอบให้ทุกคนได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเลนสั่งรอประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ไม่เกิน หนึ่ง อาทิตย์ได้แว่นใช้แน่นอนค่ะ ฝากด้วยนะคะ Suni Optical ตัดแว่นพิษณุโลก